มันชัดมากเลยอะความลึกแล้วก็รอยคล้ำแล้วพอรอยตรงนี้มาด้วยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเราดูล้าๆเนาะหน้าตาเราดูไม่ได้สดใสอะไรเงี้ย
ถ้าแก้สองจุดนี้มันก็จะช่วยให้พี่นัทอะดูหน้าเด็กลง อาจจะต้องใช้เป็นพวกฟิลเลอร์นะคะ ในการเติมเต็มร่องลึกต่างๆ หลังจากที่เราทำเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ ก็จะเห็นว่าขมับใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มของคนไข้ดูตื้นขึ้นนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อนัทนะครับ อายุ สี่สิบสอง ปี เราไม่ได้ดูแลตัวเองอะแล้วเราก็หลับไม่เป็นเวลา กินไม่เป็นเวลา ระบบเขาคงรวนอะไรเงี้ย มันเลยส่งผลให้มันคล้ำ คล้ำจนชิน จนเรารู้สึกมันเป็นส่วนหนึ่งของหน้าตาเราไปอะวันที่โควิดมาถึง แล้วเราต้องใส่แมส อันนี้ช็อก มันชัดมากเลยอะความลึกแล้วก็รอยคล้ำ แล้วพอรอยตรงนี้มาด้วย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบเราดูล้าๆเนาะ หน้าตาเราดูแบบไม่ได้สดใส แล้วกับงานที่เราจะต้องไปเจอคนเจอลูกค้าหรือเจอใครอะไรเงี้ย คือเวลาเราคุยกับเขาอะโฟกัสสายตาเขาอะ คือมันก็หลุดมาที่ละแวกตรงเนี้ย ซึ่งมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราคงมีปัญหาเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วแหละ
หมอดูจากใบหน้าแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้เป็นพวกฟิลเลอร์นะคะ ในการเติมเต็มร่องลึกต่างๆ ให้ดูตื้นขึ้น ซึ่งเทคนิคเฉพาะของ V Square เนี่ยก็คือการใช้พวกเข็มทู่ ข้อดีของมันเนี่ยก็จะช่วยลดเรื่องของรอยช้ำสำหรับใต้ตานะคะ หมอก็จะเลือกเป็นตัว Restylane Defyne ก่อน ก็คือตัวนี้เป็นฟิลเลอร์ตัวแข็งก็จะฉีดรองพื้นไปข้างใต้ก่อน เพื่อดันร่องที่มันบุบขึ้นมา บริเวณใต้ตาที่แบบชิดๆตาตรงช่วงนี้นะคะ หมอก็จะใช้เป็นตัว Restylane Vitalite เพื่อในการเก็บตื้น ตาก็จะได้ดูสดใสขึ้น แล้วก็ไม่เป็นก้อน บริเวณแก้มตอบหมอก็จะใช้เป็นตัวนี้ Restylane Volume ก็ใช้ในการเพิ่ม volume บริเวณแก้มตอบนะคะ มันจะได้ดึงร่องแก้มขึ้นมาให้หน้าดูเด็กลงด้วย ส่วนถ้าเป็นบริเวณขมับหมออาจจะเลือกใช้เป็นตัว Juvederm อันนี้เป็นของอเมริกานะคะ ใส่เพื่อดันแบบขมับให้ฟูขึ้นนะคะ น่าจะได้ดูเด็กลงตาจะได้ดูตกน้อยลง ฟิลเลอร์แต่ละชนิดนะคะ มันก็จะมีโมเลกุลที่ไม่เหมือนกัน ความแข็งความนิ่มไม่เหมือนกัน เราจะไม่ได้ใช้ตัวเดียวแล้วฉีดในทุกตำแหน่ง ก็จะเลือกให้เหมาะสมกับคนไข้ ฟิลเลอร์ทุกตัวที่ V Square เลือกใช้อะค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่ามันผ่าน อย.เรียบร้อย แล้วก็สลายหมดแน่นอนนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ ก็จะเห็นว่าขมับใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มของคนไข้ดูตื้นขึ้นนะคะ เปรียบเทียบกันสองฝั่งเนี่ยฝั่งนี้ก็จะดูเด็กลงมากกว่านะคะ
ตั้งแต่วันที่ทำไปอ่ะ ถ่ายรูปทุกวันก็ดีขึ้นเยอะเลยฮะ คนรอบข้างก็บอกว่าดูสดใสดูไม่เหนื่อย เพราะแต่ก่อนเนี้ย
อืม
คือไม่ว่าเราจะพักผ่อนเยอะพักผ่อนน้อยหรือพักผ่อนอะไร หน้าเราเท่าเดิม พอมาฉีดฟิลเลอร์มาดูแลหน้าเงี้ย
อืม
คือพลิกเลย เวลาเราตื่นมาทุกเช้าว่าสิ่งที่เราต้องทำคือล้างหน้าแปรงฟัน เราต้องส่องกระจกเนาะ พอวันที่มันเปลี่ยนในวันที่เราแบบดูสดใสดูอะไรขึ้นเงี้ย
อือหือ
มันทำให้เรารู้สึกอยากดูแลตัวเองอะ